สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับเราอยู่กันที่ที่ไหนพี่
แม่ท้อปตทแม่ท้อ
เมื่อคืนเราโดนฝนครับเราไปนอนกันที่อยู่ตรงกำแพงเพชรไม่ไหวคลิปนี้ มาเริ่มกันตรงต้าครับอยากจะพากันยาวๆเราจะไปเที่ยวกันที่ทีลอซู
ก็ได้ไปจอดอยู่คนละจะถ่ายรูปอัปเดตเช้านี้สักหน่อย อยู่
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเส้นทาง แม่สอดจะเป็นยังไงเห็นเขาว่าคูดตลอดทางเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับทริปนี้ก็เป็นทริปที่เราจะไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูกันนะครับพวกเราออกเดินทางจากจังหวัดนครปฐมตอนสองทุ่มนะครับตอนออกมาก็เช่นเคยครับฝนตกครับช่วงนี้แล้วก็มานอนแวะพักที่จังหวัดกำแพงเพชรครับเริ่มต้นกันเลยครับเราจะไปที่ทีลอซูกันนะครับสมาชิกที่มาในวันนี้ก็มีทั้งหมดห้าคนนะครับมีผมแล้วก็เพื่อนอีกสามคันนะครับเราจะไปดูน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับน้ำตกทีลอซูนะครับน้ำตกทีลอซูเนี่ยก็ไกลมากครับจับแมปจากนครปฐมใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงยังไม่รวมพักนะครับระหว่างทางเส้นแม่สอดก็จะมีด่านตรวจตลอดทางนะครับมีประมาณ สามสี่ ด่านเนี่ยนะครับผมจำไม่ค่อยได้มาลุ้นกันครับว่าระหว่างทางเราจะเจอฝนหรือเปล่าแต่ข้างหน้านี่เป็นหมอกครึ้มมาเลยครับตอนนี้ก็มีทำทางครับแล้วก็มีทางเสียปะปนกันไปครับเส้นแม่สอดเหมือนเดิมครับนู่นไงครับเพื่อนๆเห็นไหมข้างหน้ามีสายหมอกจางๆอยู่นะครับนั่นแหละตรงที่ผมชี้นะครับนี่เข้ามาแล้วครับกับเส้นทางสายหมอกโอ้ยนานๆจะเจอหมอกแบบช่ำๆอย่างนี้ครับเจอตลอดเส้นทางเลยนะครับผ่านมาเส้นทางแม่สอดหลายครั้งครับยังไม่เคยเจอแบบพลาดอย่างนี้เลยครับยกให้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางของการเดินทางในทริปนี้เลยครับที่แบบว่าสวยงามมากเลยครับโอ้โห อันนี้ผมจอดถ่ายรูปนะครับขับไปได้สักระยะเราเจอข้างทางครับเจอทะเลหมอกเราก็เลยจอดถ่ายรูปนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับเป็นทะเลหมอกที่ดูได้ข้างทางได้เลยนะครับเนี่ยนี่แหละครับมันเป็นเสน่ห์ของการเดินทางของพวกเรานะครับเจอตรงไหนที่มันสวยๆเราก็จอดถ่ายได้เลยครับไม่ต้องรีรอครับนี่แหละความสุขอยู่ข้างหน้าลุยกันต่อ นี่ระหว่างทางเราผมเจอเหยี่ยวนะครับเนี่ยเหยี่ยวบินอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตนะครับเห็นไหมครับ นี่บินกันไปแล้วเหยี่ยวการขับขี่ที่เส้นแม่สอดก็อันตรายเช่นเคยครับเพราะรถบรรทุกเยอะมากครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากครับเพราะรถบรรทุกส่วนใหญ่เขาจะมีน้ำใจแหวกหลบให้เราผ่านไปนะครับอ่ามาทางนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพระวอนะครับเป็นศาลเจ้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยครับอยู่ด้านขวามือของเราและก็มาถึงจุดไฮไลท์ของนักเดินทางสองล้อนะครับนี่ถนนคูดลื่นๆปื๊ดๆเบี้ยวๆเลยครับผ่านมาหลายครั้งยังไม่เคยลองครับนะมาลองกันหน่อยกับเนินพิศวงในตำนาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นจริงดูดิผมไม่ได้ผมไม่ได้นี่นะ <laughs> ขึ้นจริงไว้
อืมมันก็แปลกจริงๆนะครับสำหรับเนินพิศวงเนี่ยมันเป็นเนินทางขึ้นนะครับผมปล่อยมือออกจากคันเร่งครับแต่รถมันก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าขึ้นเนินนะโอ้โหแปลกดีเหมือนกันครับและแล้วก็มาถึงจนได้ครับสำหรับแม่สอด ถึงแล้วสักทีเราจะไม่ได้เข้าไปที่ตัวเมืองแม่สอดนะครับเราจะออกไปทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อว่าจะไปที่อำเภอพบพระนะครับนี่ขับรถผ่านป้ายน้ำตกทีลอซูครับนี่อู้ แต่หนทางยังอีกยาวไกลนะครับบอกไว้เลยโคตรโหดแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากนี่นะครับหลังจากนี้ก็จะมีปั๊มปตทอีกหนึ่งปั๊มครับแต่ปั๊มบางจากนี้จะสะอาดมากครับแล้วก็ใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียว
คลิปที่เราถ่ายกันมาคลิปที่เราถ่ายกันมานะครับไม่มีเสียงเลย ก็อย่ามาฟังเสียงจากคลิปที่เริ่มต้นจาก อะไรนะ บางจากนะครับ
นั่นแหละครับทำไมถึงเป็นเสียงผมพากย์ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็ไมค์มันไม่ได้ซิงก์กับตัวกล้องครับ ก็เลยไม่มีเสียงเข้าไป ผมก็เลยต้องพากย์กันยาวๆมาเลยนะครับ และปัญหาต่อไปก็คือผมเปลี่ยนรูปแบบการบันทึกภาพครับ จากจากเฟรม สิบหกต่อเก้า นะครับ ผมเปลี่ยนไปเป็น สี่ต่อสาม นะครับ ภาพมันก็จะแคบๆลงหน่อยนะครับ ก็ก็ต้องขออภัยในภาพที่มันจะแปลกๆตาหน่อยนะครับ
ครับเราแวะมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวร้านตรงนี้ครับ อืม มันอยู่ตรงทางเข้าไปโค้งสามสามไปทางด้านนี้ นี่เรามาจอดกินก่อน แล้วเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อ
นั่นยาวนั่นยาวยาวๆครับแกต่ำยาวๆมาเลย สังเกตพื้นจะเป็นสีแดงๆ feel เหมือนอยู่ลาว <laughs> ไปเที่ยวลาวต่างประเทศมันนะ ลูกรังแดงมันจะเกาะหมดเลย เลี้ยวซ้ายมาไปอุ้มผาง แล้วก็ดันกันต่อ น้ำตกทีลอซู ร้อยหกสิบกิโลจุกรู ตกพาเจริญเลี้ยวซ้ายครับหนึ่งกิโลเมตรข้างหน้า เลี้ยวแบบนี้เลี้ยวซ้าย วู้ฮู้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปโอ้ยขวา น่ารักไหมสาวๆน่ารักเลยแหละ <laughs> วิวสวยๆกับสาวน่ารักน่ารักมันจะมีอะไรดีกว่านี้ไหมครับคุณเพื่อน จุกรูแฮ่ <laughs> ดูเส้นทางครับ ไปครับ โอ้โห โอ้โหพับผ้า <laughs> เนี่ยแม่ฮ่องสอนชัดๆ แต่ยังไม่เท่าแม่ฮ่องสอนนะระยะนี้แต่แต่ไม่รู้อย่าดูข้างหน้า เดี๋ยวรีวิวให้ฟังว่ามันจะขนาดไหนว่าจะโหดกว่าแม่ฮ่องสอนหรือว่าแม่ฮ่องสอนโหดกว่า แต่ตอนนี้พับผ้าแบบรัวๆเลยครับ <laughs> ไม่อยากจะนึกถึงสองพีจีวันข้างล่างครับพี่โยกับเจนัท ตรงนี้ชันมากมายครับ อากาศจะเย็นไม่เย็นนี่ส่วนส่วนสามใบออกมาแล้วส่วนสามใบสองใบวะ แล้วก็เป็นแบบชันยาวๆไงครับโอ้ สุดยอด อันนี้เกียร์สองไม่ไหวต้องเกียร์หนึ่งผม อากาศเย็นสบายครับเย็นแบบเย็นเยือกเลยเย็นยอดดอย นี่นะครับทีรอซู เขาว่ามันต้องตั้งใจมาจริงๆครับ ทีรอซู เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นความสวยงาม <laughs> ไปกันต่อ ทางสวยๆ โอ้ส่งเนินครับทางไม่ค่อยดีด้วย ส่งขึ้นมา เจอเนินต้องส่ง ลงเนินขึ้นเนิน รถกำลังไม่ค่อยสูง เทคนิคการลงยาวๆของผมคือ ใส่เกียร์ต่ำ <laughs> แล้วเบรกช่วยเอาเบรกเลยเบรกหน้าหลังช่วยเอาแต่ไม่เบรกไม่เบรกค้างครับเบรกค้างเดี๋ยวเฟดหาย อืม <laughs> ปล่อยมือเนี่ยปล่อยมือข้างหนึ่งได้ <laughs> อ๋อลงกันยาวๆนะครับ เออเส้นทางก็ประมาณนี้ครับ อ้วกอ่ะบอกเลยถ้าเกิดอยู่ในรถเก๋งเนี่ยนี่ขับมอเตอร์ไซค์ยังจะอ้วกเลยเนี่ย เฮ้ย หู คอเลย โอ้ยโอ้โห โอ้เมื่อกี้เข้าไปนี่มันพร้อมไหมนะ เห่าเนี่ยห้องเห่าจงอางวะ โอ้โห อือหือ โรงพยาบาลจ๋าอยู่ไหน <laughs> พัก พักรถพักรถ ฟ้าฝนมาแบบเดือดๆเราจอดรถกันตรงข้างแบบ อะไรนะหมวดทางหลวงคีรีราช มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว วิวดู น้ำมันสามารถเติมตรงนี้ได้นะครับ <coughs> สมาชิกช่ำช่ำ
เออขอหลบก่อน
<laughs> ช่ำ ช่ำหมดแล้วโอ้โห เนี่ยบรรยากาศชาวบ้านก็มาซื้อของ ไม่ใช่ซื้อของหรอกเพิ่งลงมาจากไร่ <coughs> ร้านชำ ทางไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ดูครับ
โอ้โห
โอ้โหไปละหน้าเด้นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่เพิ่งเปลี่ยนมานะสี่สองแปด
โอ้
สุดๆไปเลย
อีกนานครับจะถึง
อีก
อุ้มผาง
อีกชั่วโมงครึ่งครับ
โอ้ยเชี่ยไม่ท้อเลย
แต่
ท้อท้อเลย
แต่ผม ผมใส่สี่ห้าโค้งก็ถึงแล้วครับ
เย็ดเค
<laughs>
ไม่มันมอกลงแล้วเว้ย
ผมจำนองมาก อันนี้อันไม่ไม่ไม่เหมาะฝน ฝนดำเลยครับ
โอ้ โหออกจากหมู่บ้านล่มเกล้าหมดทางหลวงคีรีราช มาแล้วครับสวัสดีครับ อีกเจ็ดสิบเก้าโลถุง อุ้มผางนะจ๊ะ ไปกันก่อน <laughs> เป็นไงเป็นไง วิวยังได้ เข้ามาก็สวยครับแต่ฝนมันตกก็เลยไม่ได้เอากล้องออกมาถ่าย นี่ดูดิ ภูภูทับเบิกบอกเลยชิดซ้ายบอกเลยมาทีออซูเนี่ย <laughs>
<laughs> เจอแบบว่าเดือดๆเลยครับ สวยงามมาก อ๋อ มีด่านนิดนึงครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้เด็กๆเด็กๆเด็กๆจะเป็นแบบศูนย์อพยพนะครับ เนี่ยสายมือ น่าจะใช่แหละ ใช่แหละ นี่ครับ ใครอยากจะมามีรถนะครับ แม่สอดอุ้มผาง สองแถว ขึ้นที่แม่สอดมาอุ้มผางได้ ชิวๆนี่วิถีชีวิตกระลำโอ้โหเป็นคลื่นเป็นบ่อเป็นหลุม <laughs> เลื้อย เนาะ ดูดิ โอ้โห วิววังเดือด เออ อยู่ด้านซ้ายมือมีกาแฟสด มีผัก มีอะไรฮะ มีสาวๆ <laughs> แล้วก็มีสะพาน ยาวๆ ยังเดือดครับ ทีลอซู อุ้มผาง เฮ้ย อุ้มผางหกสิบกิโล ตอนนี้ผมยกให้เป็นที่หนึ่งของการเดินทางของผมแล้ว อุ้มผางเนี่ยสุดแล้ว เออ ผมว่าแม่ฮ่องสอน ชิดซ้ายไปเลยครับ ผมยกให้เลย <laughs> โอ้โห ทั้งวิวทั้งเส้นทางนี่แบบในเรื่อง เออ จะดูดิโค้ง เอาเรื่องอ่ะโค้งโค้งโค้งยับโค้งโค้งต่อโค้งโค้งต่อโค้งอ่ะ เลื่อนเลื่อน ยางมาต่อย อย่างเดือดเส้นทาง หัวเหอะสมองปั่นป่วนหมดแล้วใหญ่ทะเลสวนครับเนี่ยตรงไปก็ น้ำตกเชียวสู่ดอยหัวหมดข้างหน้า เนี่ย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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ้าถ้าเกิดใครได้ดูในไอ้นั่นอะ ในพวก เรื่องเล่าอะ ใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ตรงเนี้ยแหละ ไอเชฟเอาด้วยดิตองเวง โอ้โหเราเป็นเยือกเลยอะนั้นนะ วีดอะวีดเก็บไว้ในความทรงจำสักที่กันแล้ว <laughs> เออเพราะว่ากูก็จะไม่มาอีกเนี่ย <laughs> นี่เราต้องมาจอดพักกันตรงนี้ครับไม่ไหวโอ้โห <laughs> เราผ่านมากี่โลนะ
เนี่ยเมื่อกี้เบรกขูดแบบที่ไม่ได้เหยียบเบรกด้วยนะว่าคือตีโค้งมาจนเบรกขูดแอกแอกมาเลย
โอ้ เหลืออีกสี่สิบโลถึงอุ้มผางโอ้โหไม่ไหวแล้วแบบโหดจัดเส้นทาง
นี่ครับมีแวะเติมน้ำมันตรงนี้ครับ พี่โยที่ไหนนะพี่โย
ฮะ
เติมน้ำมันตรงนี้จุดไหนนะ
ที่นี่เหรอวะคือโค
วะคือโคนะครับ นี่มีปั๊มอยู่ตรงนี้สามารถมาเติมได้ห้องน้ำเข้าตรง ด้านนู้นได้ ฝนตกตลอดทริป เวลาเท่าไหร่นะเชฟเอ็ม เวลา
ตอนนี้อ่ะ ไม่ได้หยิบอะไรมา
<laughs> เวลา นั่นแหละเวลานั้นแหละครับ สิบสี่ห้าเอ็ดโอ้โหทำเวลาดี เราตั้งไว้ว่าจะเข้าไปถึงประมาณหกโมงแต่อันนี้บ่ายสาม น่าจะบ่ายสี่นะจะถึง สี่โมงเย็น ดูบรรยากาศฝนช่ำตลอดทาง
ร้อยห้าสิบ
เรียบร้อยครับ กินเสร็จเรียบร้อย พักตูด แล้วก็ปลดเกาะครับ ปลดเกาะเตรียมลุยต่ออีกประมาณสิบกว่ากิโลใช่ไหม
สิบกว่าโลเองเหรอ
สิบกว่าโล อ่ะเหรอ
เฮ้ยแต่กูชอบตอนที่แบบว่า ลงเนินสามกิโลห้ากิโลมันรู้เลยว่าสุดเนินมึงมึงตัดกิโลทิ้งไปได้เลย
ทางไม่ได้ชันเหมือนทางที่ผ่านมา ข้างๆทางก็เป็นไร่ข้าวโพดนะ ขับง่ายขึ้น อุ้มผางแล้วนะครับตอนนี้ ก็เหมือนเป็นอีกเมืองเจริญที่อยู่ในป่าเขา และมีร้านคงร้านค้า และมี barrier เนี่ยนี่ปั๊ม ปั๊มเต็มแล้วไม่ต้องไปเชื่อผมที่ที่ผมพูดก่อนหน้านี้ว่าปั๊มสุดท้าย แน่นเลยครับ มีของใช้มีร้านทุกอย่างยี่สิบ ของกินลืมล้ำเลยครับเนี่ย เป็นเมืองเจริญเลยครับ เนี่ยตัวอำเภออุ้มผางเจริญไปเลยครับ เมื่อกี้เราผ่านอะไรมาเนี่ย โอ้โห ไม่มีรถขายครับเหมือนหลุดมาอีกโลกเลยครับเนี่ย ยอดพวกเรา นี่ตลาดสดโอ้โหของกินเต็มเลย แค่ ดูครับ นี่แล้วก็มีเซเว่นตรงนี้ครับ เนี่ยไก่ทงไก่ทอดกาแฟกาแฟครบครับ โอ้ยังเอาเลยครับ โอ้เนี่ยที่พักของเรา มีเสาสัญญาณอยู่บนหัวด้วยโอ้โห
เขาห้องนึง
อ่า
แล้วเข้าสองหลังเนี่ยหรือจะเลือกเอาหลังสุดท้ายก็ได้เดี๋ยวให้เอาเอาไว้ให้เขาห้องนึง
เราก็สองหลังนี้แหละ
สองหลังหลังแรกหลังที่สองก็ได้
นี่ครับ บรรยากาศหน้าที่พัก ช่างสองคนกำลังซ่อมรถเนี่ย ช่างโซ่ ชื่ออะไรนะ เค แอน เค เค แอน เค นะครับ มีเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านผมมาได้ราคาดีครับราคาแค่ห้าร้อยเอง ก็นอนได้ครับดีห้องสะอาดดี นี่อันนี้รกๆหน่อย <laughs> เรียกว่าวาง มีเตียงคู่ มีตู้เย็นปลั๊ก ปลั๊ก อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ แล้ว มีที่อาบน้ำอุ่นด้วยนะครับนี่ ดีครับโดยรวมดี มีตู้ไว้ใส่เสื้อผ้า ทีวีแอร์ โอเคครับในราคานี้ถือว่าดีเลย ใครมาเที่ยวอุ้มผางก็ ลอง book ไว้ครับคุยกับพี่เจ้าของ อัธยาศัยดีครับ เอ่อคืนนี้ก็น่าจะต้องพักผ่อน เดี๋ยวว่าออกไปหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆขายเส้น <laughs> เดินทางตั้งแต่ ตั้งแต่กี่โมงวะเดินทางออกจากนครปฐมสองทุ่มกว่า แล้วก็มานอนที่ปั๊มแถวเพชร กำแพงเพชร สองชั่วโมงสามชั่วโมง แล้วก็เดินทางยาวๆ มาถึงนี่ประมาณจะสี่โมงเย็น ทำเวลาดีครับแต่โคตรเหนื่อยเลยโอ้โหทางยอมรับเลยว่าเป็นทางที่ โหดมาก กับ มันไม่ได้โหดหรอกมันไกลแล้วมันโค้งโอ้โหสะบั้นท่านแรก <laughs> โค้งมันจะโหดกว่าทางของบ้านรักไทยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ คืนแรกอะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะต้องมา เดินทางมาก็ต้องมานอนพักก่อนแล้วคืนที่สองไอ้วันที่สองอะตอนเช้าอะก็จะมีกิจกรรมแต่ของผมไม่ได้ซื้อเป็นทัวร์นะครับผมผมหาเป็นห้องพักมาแล้วก็เดี๋ยวไป เป็นซื้อเป็นแพ็กเกจเที่ยวเอาไม่ใช่ซื้อเป็นแบบรวมห้องพักค่ากินค่าอะไรมันเพราะมันแลแพงเกินไป หาพอดีหาในเน็ตก็เจอเจ้านี้ถูกก็เลยเอาเลย <laughs> หา แต่เจ้าสองเจ้าแค่นั้นนะครับ ก็อย่าดูกันนะครับคลิปพวกนี้
ผ่านหน้าโรงพยาบาลชื่ออะไรวะ กำกำกำอะไรอย่าง
นี่ครับ เค เค
มีเซเว่นส่ง
เดี๋ยวนี้เอ นี่มาทัวร์
ขวาขวาขวา
นี่เดินท่องเที่ยว ในตัวอำเภอ
มีจริง
มีมากเลย ไม่ใช่มากมาก
ที่เราสู้อ่ะ
อันนั้นมาก
เดี๋ยวที่ไปถ่ายรูปไป
อันนี้มีทรงมีเสื้อใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขอดิ
อ๋อถ่ายรูปด่วน <laughs> เฮ้ย
ขอดิรถรถ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
เดินอย่างดี
ดิบ
เข้าไปช้อปปิ้งเซเว่น
<laughs> ขาย ของปกติครับเป็นแบบ ของ ชาวบ้านครับ ก็เหมือนเหมือน
แล้วเดินกันแบบว่าเต็มกันตลอด
feel feel เหมือนเชียงคานที่ยังไม่ดังครับที่แบบตอนเนี้ย
เออ
<laughs> ก็คือชาวบ้านเขาขายของแล้วก็เป็นบ้านเก่าอาคารพวกเนี้ย
คือมันยังมันจะดังไม่ได้หรอกเพราะว่าไกล
อืมเพราะมันไกลมาก
นี่ร้านนวด
โอ้ โอ้มีร้านนวดนะครับ
อื
อันนี้มีเว้นมีเว้นอยู่ตรงนี้
ม
ส่งเดินตลาดบนบ้านเราแต่เงียบๆชิวๆ เฟล
ไม่แต่เราดู
เป็นไง อันนี้ร้านเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งของกินเยอะครับแบบขายบ้านๆเลยครับแบบมาจัดกันได้เลยครับ บรรยากาศดีเราเดินเล่นกัน หลังจากขี่รถกันมาโคตรเหนื่อยนี่ดูร้านแบบชิลมาก อันนี้ก็เป็นอุ้มผางอุ้มไผ่ธรรมชาติหน้ายนคนหน้าหัก สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ <laughs> หาไม่โชคยังไม่เสร็จ
แล้วพอมันเสร็จอ่ะแล้วเราจะมีปัญญามาเดินได้ไงวะ
ถ้ามันเสร็จเราก็จะดูในคลิปคนของคนอื่นเขา
แล้วเราก็ตัดต่อรูปเราลงไปยืนเนี่ย
อันนี้ข้างหน้าเป็นชุมชนตลาด อ่าเทศบาลอุ้มผางเอ้ยชุมชนเทศบาลตำบลอุ้มผาง นี่
เฮ้ยไงครัวมาแล้ว เราไปดูดิเขาเดินตรงไหน
โอ้โห นี่ถ้าเกิดใครมาหาของกินก็ มาตรงนี้นะครับ เป็นตลาดใหญ่ๆตลาดของกินเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย นี่ครับ ตลาด
กะนะ
ตลาดของกิน
ไม่ไก่ทอด ไหน
ของกิน
นี่
ทำไม
มีแต่เด็ด
ฮะ
ไส้อั่วก็มี กาดนัดบนดอย
ของกินมากมาย
ก็เดี๋ยว
ของกินก็เข้ามาหากินกันในตลาดได้นะครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งกินพรุ่งนี้ เอาเหรอ
นี่น่าจะเป็นช่วงแบบ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อะเหมือนจะมีใช่ป่ะ เออวันนี้อาทิตย์ถ้าศุกร์เสาร์มันจะมีเหมือนถนนคนเดินก็น่าจะขายของบริเวณเนี้ยใช่ป่ะ ในซอยเนี้ย แต่เรามาวันอาทิตย์ก็จะไม่เจอนะครับ นี่เราก็ เดินทัวร์รอบหมู่บ้าน โซนทางนี้ก็จะเป็นพวกโซนรีสอร์ทแบบดีๆหน่อย
นี่ก็น่าจะเป็นร้านอาหารในแรงเหมือนมีเก้าอี้มี
อืม เออ ชิวๆเงียบๆร้านเอื้องเหนือแนวนั้น
เออเออนี่ถ้าเกิดว่า
ดันโยน
นั่งกินแล้วเปิดเพลงแบบอารมณ์ไม้เมืองนะ
เห็นยังครับเห็นยังครับทุกคน เห็นยังครับ มาแล้วครับ วิ่งมาแล้ว
เจ้าถิ่นนะโดนมันจัดการแน่
จุดบริการเรือ
โดนนะนะผมควรจะไปประมาณนั้น
<laughs> มีเรือมีเนี่ยเรือที่เราจะไปนั่งกันพรุ่งนี้
ไม่มีที่เรามีแฟลชเลย
อันนี้แนวเดินเล่น เดินชิล อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทแบบ
เป็นแบบคน
รีสอร์ทแบบอันนี้หน่อย
ๆนะ
หรูๆนิดนึง
พรุ่งนี้อาจจะมีเพื่อนที่ไปล่องแพหลายที่เหมือนกัน
บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบมีโฮมสเตย์เป็นรีสอร์ทเยอะนะครับท่าน โซนนี้ โซนที่เข้ามาทางตลาดเทศบาลครับ
วอร์มขา
โอ้โหขาตึงเดียวไง
ไปกินพารากันทุกคน นี่ไงคำสิงเคฟ
อันนี้เป็นโซนแบบว่า โซนชาวบ้านของจริง <laughs> รีวิวโซนชาวบ้าน เห็นปะ <laughs> ยังขี่เราจะไม่พอ
เหนื่อยกันไม่พอครับ
มาไล่กล้ามเนื้อก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหนึ่งกิโล หนึ่งจุดห้าโล เรามากินข้าวก่อนนี้ครับกินข้าวกันครับ มีข้าวอะไรบ้างครับปิดแล้วปิดแล้วครับ เดี๋ยวยัง
เอาเป็นร้านเปิดตอนเย็น
อ๋อ
สเต็ก
เต็ก
ตกเอาคลุกข้าวกินได้อ๋อเหรอ อันเนี้ยเหรอ
ไหนเปิดดูดิครับเป็นไง
มันหอมเจียวเหมือนหอมอ่ะ
อื้อหือต้อง
ป้าไอ้
เอาง่าย
นี่เดี๋ยวให้ไป
ผมเอา ผมเอาคะน้าผัดกับหมูสับ
เอาอยู่
ไออันนี้ออก
นี่ครับเมนูมาแล้ว
เดี๋ยวได้แล้ว เกินยังอันนี้มาใส่มันเดี๋ยวหยิบลงจะได้ไม่กิน
บับเขาให้
อืมเอวมา
จ้า
ๆอันนี้ไม่ไม่ไม่เอาข้าวเปล่าอันนี้จะมากินไอ้นี่
อันนี้ไข่เจียว
น้ำตาลทรายครับเลยวะ
เอามาเปิดไข่
ร้านอะไรครับเจนัท
ร้านป้าหน่อม
ก็เลย
ป้าหน่อม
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 เราก็เลยแบบ
แล้วป้าหน่อมเขามีโฮมสเตย์ด้วยนะ
อ่ามีโฮมสเตย์
ข้างหลัง
เราเรา
ดีเลยอ่ะ
มีโฮมสเตย์ห้าร้อยบาทเหมือนกัน ดีเลยครับ
ไปส่งไปรับ
อืมไม่เลยอะ
ตลงสุดนู่นนะขากลับ
สีชมพู
หัวหมดเลย
และและอาหารอร่อยอ่ะเป็นอาหารแบบเหมือนแบบแม่ทำให้กินที่บ้านอ่ะ เป็นรสชาติกันอ่ะ เนี่ย มีคนเร็ว นี่ดู
เดี๋ยวป้าต้องเอานำบัตรให้ผมนะ
เนี่ยรสชาติ
ใช่ไหม
รสชาติแบบโบราณโบราณอะอร่อย หากินยากรสชาตินะ
ไอเนี่ยทีเด็ดเปรี้ยวดี
อืม เดี๋ยวนี้น้ำพริกยัดน้ำมาดิ <laughs> นี่ เขามีน้ำพริกนี่ครับน้ำพริก
ว่าไปนะเข้าถูกร้าน
เนี่ย
ทั้งวันเลย
ดูดิ แล้วดูใส่ปั๊บมาอื้อหือ
เกินไปปะวะ
ทำไงต่อปุ๊บ
แต่มันไม่เห็นติดเลย
เดี๋ยวก่อนดิ
อื้อหือ ทีเด็ด
นี่นี่
ต้องกินกับไข่เจียวน้ำพริกอะ
อืม
ดีจริงว่ะ
ลืมดูซอส
นี่ครับ ราคาทั้งหมด โอ้โห กินกันแบบจุกๆนี่สี่ร้อยหกสิบโคตรถูกครับ นี่ครับ ไม่ไม่แพงครับ
ไม่กำลังดีอะครับ
อร่อยเลยครับ นี่เห็นไหม
ต้มยำก็คือ
หมดทุกจาน แต่บอกเลยว่า ขอแห้ง <laughs> ก็อยู่นี้ครับ แม่ครัวอร่อยมากเลยครับ นี่อันนี้แม่ครัว ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ เข้ามาทางด้านนี้
พลังแห่งหัวเข่า
อยู่ตรงนี้ ไม่มีปลาหาไป
นี่ไงปลาปลาคีรีบูนโฮสเตย์
อ๋อ เออนี่ตรงนี้ด้วย แม่ครัวอยู่นี่ อยู่ติดกับนี่เลย ออมสินนะครับ มาตามกันได้นะครับ เอ ไอตัวนี้มันต้องชื่ออะไรนะ ตัวนี้ ไอโบ๊ทโบ๊ท โบ๊ท โบ๊ทนั่ง โบ๊ทนั่ง
สำหรับคลิปนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเดินทางนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในอำเภออุ้มผางนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ